ดีแม็กวิ่งตรงมาจากราชบุรีตั้งใจมาให้ช่างดัดแหนบบรรทุกไงไปไปมากลายเป็นจัดทรงหน้าหลังใหม่ยังไงไปชมกันเลยค่ะกระต่ายจากร้านสตางค์ล้อโตธิดาเซอร์วิสมาแล้วจ้ะวันนี้มาส่งงาน อีซูซุ ดีแม็ก คันนี้ค่ะลูกค้าเข้ามาเนี่ยตอนแรกลูกค้าโทรมาปรึกษาเรื่องรถเนอะเราคุยไปคุยมาก็โอเคแบบว่าลูกค้าเอารถเข้ามาดูละกันเพราะว่าจากอาการที่จะช่วยลดอาการกระด้างได้เนี่ยก็แนะนำให้เป็นดัดเปิดแหนบบรรทุกไปค่ะก็ลูกค้าก็หลังจากคุยกันเรียบร้อยเสร็จเนี่ยลูกค้าก็ดิ่งตรงมาจากบ้านโป่งเลยค่ะคุณขาก็มาถึงที่ร้านประมาณ สามสี่ โมงอะนะคะพอมาถึงอ่าช่างก็ได้ก้มดูแล้วก็ดูเรื่องดูจากลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนโช้คมาด้วยเนาะแล้วก็นู่นนี่นั่นเสร็จแล้วก็ได้คุยกันกันเนี่ยจ้ะก็เลยทำการถอดแผ่นรับน้ำหนักออกมาเพื่อไปทำการดัดเปิดค่ะให้รถมันเหลือช่วงเด้งมากขึ้นนี่จ้ะเราก็ถอดกับช่างคนละฝั่งเลยถอดแค่แผ่นรับน้ำหนักอย่างเดียวก็ไม่ต้องยกแหนบลงมาทั้งตับเนาะแต่ทำไปไปมาๆไงเป็นกลายเป็นการไปจัดทรงหน้าหลังใหม่อ่ะไปดูต่อจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะก็เอามาประกอบที่รถคืนเสร็จเหมือนเดิมหลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะส่งงานลูกค้าเสร็จเรียบร้อยคันนี้ลูกค้าก็วิ่งกลับไปหายไปพักหนึ่งค่ะ สักพักหนึ่งลูกค้าโทรกลับมาต้องการจะมาจัดทรงหน้าหลังใหม่โหลดอันนี้ดูขั้นตอนนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วดัดแหนบบรรทุกเปิดแหนบรับน้ำหนักให้ลูกค้าและนิ่มกว่าเดิมแน่นอนจ้านี่ลูกค้าเดินทางมาแล้วสุดแล้วลูกค้าเดินวนรถกลับมาค่ะเราก็ถามว่าพี่วิ่งไปถึงไหนคะเนี่ยลูกค้าบอกวิ่งไปถึงอ่างสะกลับมาใหม่ตั้งใจจะกลับมารอบนี้จะ โหลดหน้าหลังจัดทรงหน้าหลังเลยก็ได้คุยแล้วก็ปรึกษากับช่างแล้วเนาะแล้วก็เราก็เลยถามว่าอ่าที่เปิดแหนบบรรทุกเมื่อสักครู่ไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างลูกค้าก็บอกโอเคค่ะพี่วิ่งดีกว่าเดิมมากเลยคือหาสาเหตุไม่เจอก็ทนใช้อย่างเงี้ยมานานหลายปีแล้วจนวันนี้มาได้คำตอบก็โอเคตรงจุดเป้าหมายเป๊ะว่างั้นนะอ่ะตรงประเด็นรอบนี้ก็เลยยังไม่ทันจะได้ถึงราชบุรีเลยคุณขาแค่พุทธมณฑลสายสี่เนี่ยค่ะถึงแยกถนนอังสาพุทธมณฑลสายสามสายสี่เนี่ยลูกค้าวนรถกลับมารอบนี้มาเลยจ้ะโหลดใส่ชุดโหลดหลังสามนิ้วค่ะแล้วก็ปรับโหลดหน้าจ้ะสำหรับคันนี้ค่ะปรับโหลดหน้าก็เป็นการเข้าไปขัน ขันด้านล่างเนาะหน้ามันเป็น torsion bar เนาะก็ไม่ต้องเปลี่ยนโช้คหรือว่าไม่ต้องเปลี่ยนสปริงไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องรื้อด้านหน้าค่ะแค่มุดเข้าไปใต้ท้องรถก็ปรับสามารถปรับโหลดได้เลยนี่จ้ะเราก็ทำการเอาชุดโหลดสามนิ้วมาใส่ให้ลูกค้าก่อนเลยจ้ะลูกค้าวนกลับมาก็เดี๋ยวสักพักนึงก็จะมืดแล้วทำงานกันไปทำงานกันมาแล้วก็คันนี้ก็ใส่ตัวแก้เพลายันให้ลูกค้าด้วยค่ะเพราะว่าอ่าช่วงล่างมันยันเนาะเพลามันยันก็เลยต้องเป็นใส่แก้เพลายันให้ลูกค้าก็แก้กันอยู่พักใหญ่เลยคุณขาจนมืดเนี่ยแหละจ้ะต้องใช้ไฟส่องกว่าจะเสร็จงานกันได้ เกรงใจลูกค้าเหมือนกันค่ะรอนานแต่บางทีปัญหาหน้างานเราก็ไม่ทราบแล้วเราก็ต้องแก้ตามจุดตามปัญหาที่เกิดขึ้นกันไปจ้ะโอเคค่ะด้านหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าโหลดหลังสามนิ้วเนาะแล้วก็นี่ใส่ล้อเลยค่ะเสร็จแล้วอ่ะลงรถมาดูฝั่งทางด้านซ้ายดีกว่าจะได้เห็นชัดๆฝั่งทางด้านซ้ายเนี่ยมันมืดมองไม่เห็นก็ลงก็ทรงจะประมาณนี้เลยหลังตอนแรกมาโด่งๆเลยนี่ก็ลงมาสามนิ้วเลยค่ะอ่าช่างกดลงระยะอะไรเรียบร้อยเข้าที่เข้าทางเสร็จแล้ววัดตลับเมตรจ้าลงไม่เอ่ยสามนิ้วตามที่วัดไว้ก่อนหน้านี้เรียบร้อยเป๊ะไปต่อด้านหน้ากันเลยจ้าช่างก็ไปทำการวัดด้านหน้าจ้ะเราก็จะทำการเตรียมอุปกรณ์ค่ะในการให้ช่างมุดเข้าไปขันค่ะนี่จ้ะช่างก็เอาใช้บล็อกไฟฟ้าเอ้ยบล็อกลมเนาะในการขันปรับ ด้านหน้าโหลดลงค่ะนี่จ้ะ อ่ะยังไม่ได้นะเราก็ต้องปรับหมุนทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยจ้าปรับขันเนี่ยแหละไม่ได้ปรับหมุนส่วนต่ายก็ทำหน้าที่วัดระยะแล้วก็บอกช่างเนาะทำงานสองคนก็ ต้องคุยกันให้รู้เรื่องค่ะ <laughs> โอเคค่ะอ่าเสร็จหรือยังช่าง เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าแล้วก็ทำการเก็บของเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะได้เตรียมเตรียมตัวส่งงานได้ได้โอ้ยคันนี้ลูกค้าวิ่งตรงมาจากบ้านโป่งเลยแต่บอกไกลมากเลยลูกค้าบอกไม่ไกลครับแค่นี้เองแป๊บเดียวยังไงต้องขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะที่เข้ามาใช้บริการที่ร้านสตางค์ล้อโตอยู่พุทธมณฑลสายสามติดไฟแดงตรงข้ามโรงเรียนสารสาสน์ลูกค้ามีปัญหาอะไรเข้ามาได้เลยจ้ายินดีได้บริการค่ะอ๋อเสียงรถ ambulance เดินทางปลอดภัยค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ